เราก็มาถึงต้นยางนาที่เราเป้าหมายของเรานะครับ ว่าต้นยางนานี้จะให้น้ำมันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับต้นนี้อายุประมาณ 60-70 ปีนะครับเห็นว่าต้นเล็กอย่างเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของต้นยางนาเมื่อก่อนมันมีหลายต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาทำขุดบ่ออะไรเงี้ยครับแล้วได้เจาะนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ การเจาะน้ำมันจากต้นยางนานะครับ คุณพี่
อันนี้เราก็ใช้สว่าน DC นะครับ อันนี้คือรอยเจาะเดิมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเจาะตัวใหม่เนาะ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วจะเจาะเราต้องเจาะเนี่ยประมาณ2ใน3ของลำต้นแต่ที่นี้เราเอาแค่ดอกสว่านที่เรามีนะครับ เราไม่อยากเจาะลึกเท่าไหร่นะครับวิธีการเจาะนะครับก็เอียง
เจาะเลยครับพี่ ครับ
45 องศานะครับ ให้ต่ำเพราะว่าเวลาน้ำมันมันไหลมันจะได้ไหลลงตามแนวโน้มถ่วงของโลกนะครับเจาะแล้วนะครับ
เจาะเลยครับ
อันดับแรกก็ทำตรงๆก่อนนะครับ แล้วก็เอียงลงมาครับ เจาะเข้าไปเลยครับเห็นไหมครับ เริ่มมีน้ำมันแล้วครับแล้วก็ชักเข้าชักออกนะครับกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับชักเข้าชักออกครับ โอเคทีนี้เราก็ทำความสะอาดหน้ารูนะครับ อันนี้คือขวดน้ำขวดที่เราจะมาเก็บน้ำมันนะครับ แล้วก็มีสายยาง แล้วก็สอดเข้าไปประมาณ1เซนแค่นี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องน้ำมันไหลแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไหลแล้วครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เอาไม่ทันเลย เห็นไหมครับ น้ำมันไหลแล้ว โอ้โห เห็นไหมครับเจาะเมื่อกี้นี่เอง
ดู เพิ่งเจาะเมื่อกี้นี้ครับท่านผู้ชมน้ำมันไหลเลยครับ
ครับ ไหลแล้วเอาไม่ทันเลยครับผม โอ้โหมีความสุขนะ เห็นไหมบ่อน้ำเจ้าของบ่อน้ำมันบนดิน
น
ครับ
ี่
นี่ครับเหยียบประมาณ
น้ำมันบนดินครับท่านผู้ชม
1เซนครับเห็นไหมโอ้โห ผมใส่ไม่ทันแล้ว เริ่มไหลแล้วครับ เห็นไหมครับล้นเลยทีนี้ผมเอาไม่อยู่แล้ว
โอ้โหมันพุ่งออกมาอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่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 เห็นไหมครับ
1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้เยอะไหมพี่
ต้องดูครับ ต้องดูการหยดนี่ครับ
ต้องคิดกันยังไง
ต้องดูครับ ปกติ 15 ชั่วโมง 1.5 ลิตรนะครับ อันนี้มันลงเลยไง 400 มิลลิลิตรต่อวัน ผมว่ามันน่าจะมากกว่า 400 มิลลิลิตรต่อวัน
โอ้ยน้ำมันออกจากต้นไม้ท่านผู้ชม นี่คือต้นยางนา
เจ้าของใครจะเป็นของบ่อน้ำมันบนดินต้องปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นยางนานะครับปลูก
ปลูกไว้เยอะๆอีกสัก20-30 ปีรวยแน่นอน
ครับเหลือฟอสซิลอะไรนะน้ำมันใต้ภพมันจะหมดไปเห็นล้นเห็นไหมครับ
เรามี
เอาไม่อยู่ดิน้ำมันก็เอาไม่อยู่แล้ว
น้ำมันบนดินใช้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดมันทิ้งนะครับต้นยางนามีประโยชน์มีคุณค่านะครับวิธีการเจาะเนี่ยเจาะเข้าไปในต้นลึกไหมครับหรือยังไง
2 ใน 3ของลำต้นจนถึงแก่น แต่ใช่แต่เราไม่ถึงครับ เราเอาแค่ 10-20 เซน
ครับ
นะครับ เพราะว่าบางต้นอาจจะต้นเล็กอะไรเงี้ยครับ ดอกสว่านเราก็มีแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
ดอกสว่านใช้ดอกขนาดเท่าไหร่ครับ
ผมใช้ดอกตั้งแต่3 หุนจนถึง5 หุน
3 ถึง 5 หุนเจาะเสร็จปุ๊บรอนานไหมครับกว่าน้ำมันจะหยดออกมา
ครับ ปกตินี่ประมาณ 4-5 นาที
4-5 นาที
ครับ บางต้นเนี่ยมันอาจจะรอเป็นชั่วโมงถึงจะหยดนะครับ
ครับ
คือต้นที่มันไม่สมบูรณ์ อะไรเงี้ยครับ
เจาะหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับได้น้ำมันประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 400 มิลลิลิตรต่อวัน จากการวิจัยเนาะที่เรารวบรวมกันทั้งหมด 400 มิลลิลิตรต่อวัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าโชคดีหน่อยถ้าเจอต้นที่สมบูรณ์หน่อยก็5ชั่วโมง 15 ชั่วโมง 1.5 ลิตร
ต้นไม้ต้นยางนาที่สามารถเจาะและให้น้ำมันดีเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
25 ปีขึ้นไป
25 ปีขึ้นไป
มันถึงจะได้น้ำมัน แต่ถ้าต่ำกว่านั้นมันจะมียางเหนียวเยอะ
อือฮึ
ครับมันมีน้ำมียางเหนียวที่มันผสมกันเข้ามา
น้ำมันจากต้นยางนาเนี่ยสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับพี่
น้ำมันที่เราเจาะออกมาเนาะเบื้องต้นนะครับเจาะออกมาเนี่ยพอมันแยกตะกอนออกไปเราเอาส่วนวนไปเติมรถไถได้เลย ช่วงแรกเราก็มีการผสมกับดีเซลบ้างนะครับ
ครับ
ก็ผสม 10%บ้าง 30%บ้าง 50%บ้าง จนถึงไม่ต้องผสมเลยนะครับเจาะออกมาพอมันตกตะกอนไปใส่รถไถต่อเข้าหัวฉีดโดยตรงเลย
แต่ว่าไปทำได้อะไรได้อีกครับ
แล้วก็นำไปทำในเรื่องของพวกเวชสำอาง
ครับ
นะครับแล้วก็ไปทำในเรื่องของการบำบัดพวกคลายเส้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นะครับจากการวิจัยนะครับก็คือว่ามันสามารถซึมเร็วกว่าน้ำมะพร้าว10 เท่านะครับ
ครับ
มันอาจจะไปบรรเทาอาการพวกโรคผิวหนังนะครับบรรเทาอาการในเรื่องของพวกโรคผิวหนังพวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆนะครับ
เขามีประโยชน์
ยับยั้งแบคทีเรียยับยั้งแบคทีเรียอะไรเนี่ยประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับต้นยางนาต้นเดียวนะครับ
ครับ ครับ
มันให้ในเรื่องของทรัพยากรอาหารพลังงานสิ่งแวดล้อมต้นยางนาต้นนี้เป็นพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์ด้วยนะสูง 40-50 เมตรต้นใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นไหนจะต้นก็เอาไปทำสิ่งปลูกสร้างก็ได้
ได้เฟอร์นิเจอร์
ป่าเป็นป่า
ป่า
มีเห็ด
มีเห็ดดูดซับพวกคาร์บอนไดออกไซด์
โอ้โห
ดูดสารพิษแล้วก็คายออกซิเจนให้เราหายใจลดโลกร้อนอีกลดอุณหภูมิลงมาอีก 2-3 องศาตอบโจทย์ในเรื่องเศรษฐกิจในขณะที่รอน้ำมัน3 ปีเราก็กินเห็ดก่อนไหมเชื้อราไมคอไรซามันก็อยู่ตามรากกูลยางอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างต้นยางนาเฉยๆกูลยางยังมีอีกหลายๆตัวแต่นี่เราแค่ต้นยางนาต้นเดียวนะครับยังไม่จบเลยเนี่ย10 20 10 กว่าปีแล้วยังไม่จบเลยต้นยางนาต้นเดียวยังมีอะไรหลายๆอย่าง ครับมันมีประโยชน์ตั้งแต่รากยันเปลือกยันกิ่งทุกส่วนมีประโยชน์ทั้งหมด
หลายคนกังวลห่วงใยกับต้นยางนาว่าเวลาเราเจาะแล้วมันจะทำให้เขายืนต้นตายไหมทรมานก็ไหม
ครับ
เป็นยังไงพี่เนื้อ
ถ้า
เจาะหนึ่งครั้งอะพี่ไอ้รูที่เราเจาะเนี่ยมันอยู่ได้นานไหม
รูเนี่ยคือจนกว่ามันจะหยุดไหลนะครับผมเคยเจาะ1รูจะได้ประมาณ6 ขวดน้ำมันขวด 1.25 ลิตร
ครับ
ได้ประมาณ6 ขวด
6
ต่อรูนะ
ต่อหนึ่งรูรูหนึ่งอยู่ได้
ประมาณเดือนนึง
1 เดือน
ครับประมาณเดือนนึงหลังจากที่มันดูแล้วไม่ไหลแล้วเราก็เอากิ่งไม้น่ะอัดตอกลิ่มเข้าไป
ครับ
แล้วมันจะรักษาตัวเองเหมือนที่เราดูเห็นไหมครับมันจะรักษาเป็นเนื้อเดียวกันเลย
แล้วมันก็หาย
ครับก็คือรักษาแผลรักษาอะไรนะครับ
ไม่ตายก็ยังอยู่
ไม่ตาย
พี่ทำมานานยัง
อันนี้ก็10 ปีแล้วมั้ง
10 ปีอีต้นแรกก็ยังอยู่
ต้นแรกก็ยังอยู่ ศึกษาวิจัยแล้วก็เผยแพร่นะครับ จริงๆแล้วเป้าหมายของคืออยากให้คนปลูกต้นไม้มากกว่า
คือเราอยากให้คนหันมาปลูกต้นยางนาต้นไม้
ใช่ เพื่อลดโลกร้อน เพื่อยับยั้งลดภัยพิบัติจากธรรมชาติ
เราก็เลยนำเสนอไปในส่วนที่ว่าเฮ้ยประโยชน์จากการปลูกต้นยางนาเนี่ย
ใช่ ครับ
มันเยอะ
ใช่
ทำกันเถอะ
ใช่
หรือว่ามีก็อย่าตัดทิ้ง
ใช่
บางคนอาจจะแบบสมัยเก่าก็คือไม่ต้องอยากจะไปขุดเผาแบบนั้นก็เจาะแบบนี้ก็ได้
เจาะแบบนี้เลย อย่าไปเผาเลยสงสารมัน เป็นโพรงใหญ่ๆเห็นไหมครับเป็นโพรงใหญ่บางต้นเนี่ยโหใหญ่มากเด็กนั่งได้
ใช่ครับ
ที่สำคัญเป็นต้นไม้ของพ่อด้วย ครับ
เราก็เจาะเอาไว้ใช้ในบ้านก็ได้เอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้
ใช่เอา
ทำขี้ใต้ก็ได้
ใช่เอามากิ่งมันเป็นชีวมวลอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดยอดนะครับ
และคุณค่าทางสมุนไพรเยอะ ต้องไปศึกษาลึกๆอีกทีนึงนะครับ
ถ้าท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรพี่อยากขอเข้ามาเรียนรู้ต่างๆเนี่ย สามารถเดินทางมาได้ที่ไหนครับ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลพิมานครับ
อำเภอ
อำเภอนาแก
จังหวัด
จังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนม
ครับ
หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรไหนครับพี่
080-051-3311 ครับป้อมยางนาครับ
พี่ป้อมยางนา
ครับ
คือถ้าท่านผู้ชมสงสัยอยากขอการเรียนรู้ก็เชิญได้
ได้
มาที่นี่ก็ได้
ได้ครับ
โอ้โหสุดยอด
หรือจะให้ผมไปก็ได้
นะไปเป็นวิทยากรให้ก็ได้
ได้เติมน้ำมันรถให้ผม
โอเคสำหรับวันนี้นะครับช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับต้นยางนานะครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ